Bah, on va où d'abord?
Bah je sais pas, c'est où la Tour Eiffel?
La Tour Eiffel, tiens, Tour Eiffel, c'est derrière.
Ah, c'est derrière la Tour Eiffel.
Ouais. Ça marche pas. Viens, viens, viens. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเนก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถานทูตไทยนะคะ เพื่อที่จะไปทำธุระของตัวเองให้มันเสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเน็กจะพยายามพาทุกคนเนี่ยไม่รู้นึกไม่ออกก็เดี๋ยวพาไปทุกคนก็จะเห็นเองนะคะ ทุกคนพอมาเที่ยวจริงๆอ่ะแผนที่วางไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันค่อยๆพังไปเรื่อยจริงๆนะพอคิดว่าจะทำคอนเทนต์นั้นทำคอนเทนต์นี้จะถ่ายนั้นจะถ่ายนี่เอาจริงๆมันไม่ได้ถ่ายเลยอะเพราะว่าแบบว่า C'est quoi ça?
Tu veux faire une photo là ou pas?
Non.
Ah mais c'est comme si que t'étais... Euh...
Là-bas, regarde.
Ah mais tu peux faire une photo là, au milieu là.
Non.
Tu veux pas, t'es timide. Hein.
Non, pas ça.
Parce que t'aimes pas.
เอาจริงๆมันไม่ได้ถ่ายเลยอะเพราะว่าหนึ่งเราก็อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ profiter la jour de la journée ถ่ายวิดีโอทั้งวันแล้วก็คงไม่ได้มองอะไรเลย นอกจากคิดแค่ว่าเออวันนี้กูจะถ่ายอะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
A few moments later.
ทุกคนคะและสิ่งที่ดีมากๆในปารีสก็คือว่าเราสามารถเออเขาเรียกว่าอะไรอะเช่าเอ่อสกูตเตอร์นะคะแล้วก็ขี่แบบนี้ได้ <laughs> น่ารักมากๆโอ้ยเป็นจะไปไหนมันก็จะไวไงคุณแม่นึกออกไหม Bah, on va où d'abord?
Bah je sais pas, c'est où la Tour Eiffel?
La Tour Eiffel, tiens, Tour Eiffel, c'est derrière.
Ah, c'est derrière la Tour Eiffel.
Ouais. ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่หอไอเฟลนะคะ คุณแม่ อุ้ย
T'es sûr?
โอ้ยดารา
Ah mais attends, il faut aller derrière aussi. Hein.
<laughs> Quoi?
Il faut aller derrière, mais tiens-toi quand même, tiens-toi quand même. Hein.
คุณแม่มาสนุกมากเลยอะโอ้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 
Fais demi-tour.
เดี๋ยวเราจะไปอุ้ยเราจะไปหอไอเฟลกันนะคะทุกคนกล้องมันอาจจะสั่นหน่อยนะคะทุกคนเพราะนี่อยู่ในเอ่อสกูตเตอร์ นี่ค่ะ นะคะหอไอเฟลอยู่นี่นะคะคุณแม่ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราไปถึงข้างล่างได้วะเดี๋ยวก่อนนะจะไปกับสกูตเตอร์ได้ยังไงวะ แป๊บหนึ่งเด้อคุณแม่เด้อเดี๋ยวเราจะหาวิธีการที่จะขี่สกูตเตอร์ลงไป ลงไปข้างล่างเพราะตอนนี้อยู่ข้างบนเราไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยเราไม่สามารถขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถขับสกูตเตอร์ขึ้นบันไดได้นะคะ เมื่อกี้ฉันไปถ่ายรูปมาคุณแม่แล้วแบบว่าต้องใส่หน้ากากอะเพราะว่าคุณตำรวจประมาณห้าสิบนายยืนมองฉันอยู่ฉันแบบอีดอกจะถ่ายรูปแบบถอดหน้ากากกูก็ เกรงใจตำรวจกลัวโดนเรียกกลัวโดนหมายเรียก
My God.
อะไรโอ้ย <gasps> คุณแม่ เราลงมาได้แล้วคุณแม่ Ça marche pas. Viens, viens, viens. C'est bon? C'est bon! <laughs> Imagine, t'as un appartement ici. Ouais, tu vois toujours la Tour Eiffel et tout. อพาร์ตเมนต์สวยมากค่ะทุกคนคุณแม่ อยากมีเงินสักห้าสิบแปดล้านบาท อากาศร้อนมาก Il fait combien à ton avis?
Non.
Je pense que vingt-six vingt-six vingt-sept.
Euh, ouais, mais euh, le ressenti, euh, il est fort.
Ouais. แดดมันแรง อากาศมันไม่ร้อนมาก แต่ว่าแดดมันแรงมาก
A few moments later.
และนี่คือแม่น้ำแซนค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีความรู้อะไรจะพูด เพราะว่าไม่มีความรู้ อยู่เฉยๆว่าอ๋อนี่มันคือแม่น้ำแซน และตรงข้ามกับแม่น้ำแซนนั้นมีอะไรคะนักเรียน มีพุ่มไม้อยู่พุ่มหนึ่งไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นหอไอเฟลนะจ๊ะ
Regarde photo.
มันเลิศ คุณแม่อยากขึ้นเรือจังเลยอ่ะ อืม
Two thousand years later.
ทุกคนสรุปก็คือว่าแผนที่ plan มาวันนี้ทั้งหมดก็คือว่าพังค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย คือไปอยู่แต่ว่าไปแบบ vite fait ไปไม่ได้ไปแบบว่าคือหนึ่งวันนะเนาะแค่เดินทางกูก็เหนื่อยแล้ว ก็เลยไม่สามารถพาทุกคนไป visiter ทุกที่ได้นะคะ ก็เลยจบด้วยการแบบว่าเดินชิลเอาแล้วกันในตรอกในซอยนะคะ ถ้าทุกคนนะคะมีเวลานะคะก็มาเที่ยวนะคะเน็กมีเวลาแค่หนึ่งวันหมายถึงว่าเน็กมาเช้าเย็นกลับเน็กเลยไม่สามารถพาทุกคนไปเที่ยว ทุกที่ในในในปารีสแบบภายในหนึ่งวันได้นะคะก็เสียดายมากๆเลยนะจ๊ะแต่ว่าก็ขออภัยวันหน้าถ้ามีเวลาก็จะกลับมาที่ปารีสก็มาทำคลิปแบบนี้อีกมีความรู้สึกว่าการทัวร์ปารีสเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะคะมีสิ่งให้ทำเยอะแยะเลยนะคะได้เห็นผู้คนได้ ต่างๆนานานะคะถ้ามีโอกาสได้มาก็อยากให้ทุกคนได้มา มากันเองน่าจะดีกว่านะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็ขออนุญาตไปชิลไปเล่นไปอะไรของตัวเองก่อนนะคะเพราะว่าถ้ามัวแต่มาพงว่าจะต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ยก็จะไม่มีเวลา profiter ปารีสแบบเต็มๆนะคะมันก็จะรู้สึกเสียดายว่าเออมาปารีสหนึ่งวันทั้งที่มาพะวงว่าจะต้องถ่ายนั่นทำนั้นทำนี่มันก็ ก็นอก็เลยขออนุญาตไปก่อนนะคะเดินเล่นตอนนี้กูว่ากูหลงทางแล้วแหละตอนนี้ก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้เน็กต่อไปนะคะเน็กขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนไม่รู้แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> ขอโทษจริงๆนะคะ